ต่อไปข้างหน้า
ไปไหนครับ
บ้านน่ะ
ไหนลอง สไลด์ให้ดูหน่อยซิเล่นยังไงลองสไลด์ให้ดูก่อน บึ้นบึ้นก่อน บึ้นบึ้น เออโอ้ย วันนี้ฝนตกใช่ไหม นี่จะตากฝนเปล่า
ตากฝน
โอ้เดี๋ยวไม่สบายนะคะไหนลองสไลเดอร์ไปที่ประตูสิ โอ้ชน เบรกได้ไหม เบรกได้ไหมคะ ไหนลองเปิดประตูดูสิฝนหยุดหรือยัง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องอิงบอกไป
ช่วยกันเปิด โอเค มาที โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะตกแล้วเอารถมาด้วยรถจักรยานมาด้วยเอาคันไหน
เอาคำนี้
เอาคันนี้มา
ตะเบียน
เปลี่ยนคันไหน
ตะเบียนคันและจักรยาน
เอาไปเอาจักรยานมาไป อ่าไปขนไปเก็บด้วย โอ้ยรถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฮะ เอารถจักรยานอยู่ไหน เอาได้ไหมคะ
เอามาได้
ไหนดูสิ อ่าดึงออกมาค่ะดึงออกมาใส่หมวกไว้ด้วยค่ะฝนตก ใส่หมวกไว้ด้วยนะคะถ้างั้นจะไม่อนุญาตให้ออกจากไปบ้านนอกบ้านนะคะ อืม
นี่นี่รถหลังรถหลังนะ
no no ใส่หมวกไว้ค่ะ
เจ๊
ใส่หมวกไว้ค่ะถ้างั้นคุณแม่จะเข้าบ้านแล้วไม่ได้ไม่ได้ออกไปแน่
เอา เอาเอาใจใจก่อน
ไม่
นี่ใช้ที่เราก่อน
อืมใส่หมวกไว้ค่ะ อืม ฝนตกนะคะฝนโปรยๆต้องใส่หมวกไว้ โอเคมาค่ะ ปั่นจักรยานมาหนึ่งรอบเร็ว
แต่เอาแต่เอาขาไถ
เออขาไถมา
นี่ปัจจัยยังยังไม่โดนแล้ว
อืม ครับผม อ่า วิวชน เอาพ่อนะ <laughs>